ที่โรงเรียนอุดรวิทยามีการมอบวุฒิบัตรให้แก่นักเรียนที่จบหลักสูตรประจำปีการศึกษา 2566 ที่โรงเรียนอุดรวิทยานายสุรศักดิ์สุรวรรณวิจิตรผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนอุดรวิทยา นายกสมาคมส่งเสริมพ่อค้าจีนอุดรธานี เป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรนักเรียนที่จบหลักสูตรปฐมวัยปีที่ 3 นักเรียนที่จบหลักสูตรประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีนาง นาถนภางเสถียรนามผู้อำนวยการโรงเรียนอุดรวิทยา คณะกรรมการส่งเสริมพ่อค้าจีนอุดรธานีพร้อมคณะครูโรงเรียนอุดรวิทยาร่วมในพิธี นางรัตดาพรสิงหทวัฒน์หัวหน้าสายระดับปฐมวัย ในนามผู้แทนคณะครูบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนอุดรวิทยากล่าวว่า พิธีมอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียนที่จบหลักสูตรปฐมวัยปีที่ 3 ประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าในตนเอง เกิดความรักความผูกพันต่อสถานศึกษา เกิดความภาคภูมิใจในตนเองว่าได้ศึกษามาถึงอีกระดับหนึ่ง และให้ครูนักเรียนผู้ปกครองได้ร่วมแสดงความยินดีกับนักเรียนที่จบการศึกษาทุกคน ซึ่งในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจบหลักสูตรปฐมวัยปีที่ 3 ทั้งสิ้นจำนวน 127 คน ส่วนหลักสูตรประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 297 คน มัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 191 คน
หญิงจันทิชาลีอุ่นโชติ เด็กหญิงพรภัสสรวิเชียรพันธ์ เด็กชายธนกฤษจีนงาม
เดี๋ยวเข้าไปถ่ายเลย เข้าไปถ่ายอยู่หลังอีคิวน่ะ เข้าไปเลย
เดี๋ยวก่อนถ่ายให้แม่ๆก่อน
พ่อก็อยากถ่ายเนาะ